สี่กุมภาหกเจ็ดค่ะ ขาคุณพ่อเป็นโรคคิดถึงคุณหมอกิตติ คุณพ่อขาปวดขาขาชาชา คุณหมอไม่ได้นัด แต่หมอบอกว่าเป็นเมื่อไหร่ให้มา อาการนี้ไม่เหมือนอาการเดิม คุณพ่อบอกว่างั้นนะ ตอนแรกคิดว่าเหมือนอาการเดิม
ข้อขาขวาจะเป็นกาแฟ
<laughs> ขาซ้ายเป็นชาชาพ่อบอกใส่ขาขวาจะเป็นกาแฟ กำลังเดินทางไปศรีนครินทร์ค่ะ หาหมออีกแล้ว เป็นโรคคิดถึงคุณหมอแล้ว พอคุณหมอไม่นัดประจำก็คิดถึงเมื่อไหร่ก็ค่อยไปหา ขาข้างซ้ายชาคิดถึงคุณหมอ ขาข้างขวากาแฟแต่ว่ากินมาแล้ว โอ้ลืมบอกที่ถ่ายนี่คือจะบอกว่าหมอกลง ตอนนี้ขณะตอนนี้ประมาณ หกโมงสี่สิบเก้านาที หมอกยังลงอยู่เลย ตอนนี้อยู่ตรงไหนก็เห็นหมอกเนาะ อ่า